สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนภาษาไทยวันนี้ คุณครูจะพาไปทำแบบฝึกเสริมทักษะ ทีนี้ก่อนที่จะไปทำ เดี๋ยวเรามาลองร้องเพลงรีแลกซ์กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาฝึกร้องเพลงสระอีกันก่อนสักรอบก่อนนะคะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาตอเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
ค่ะ หลังจากที่ร้องเพลงสระอีกันไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านในใบงานของเรากันค่ะ เดี๋ยวสะกดไปพร้อมกันแล้วอ่านเลยนะคะ ชออะ ชะ นออี นี อ่านว่าชะนี มออีดอ มีด อ่านว่ามีด ทออาทา สออีสี อ่านว่าทาสี หอมออีหมี อ่านว่าหมี ตอเอาเตา รออีดอรีด อ่านว่าเตารีด ทีนี้เด็กๆลองไปทบทวน คำอ่านพร้อมกันอีกสักรอบนะคะ ชะนี มีด ทาสี หมี เตารีด อ่ะ ทีนี้มาดูใบงานของเรา คำที่หนึ่ง ชะนี ให้เด็กๆระบายสีคำที่มีสระอีผสมอยู่ ชะนี ชออะ ชะ เป็นสระอะ นออีนี มีสระอี ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมา แล้วระบายสีคำที่มีสระอีผสมอยู่ ต่อไป ลองดูข้อต่อไปอีกสักข้อนะคะ คำที่มีสระอี ยกตัวอย่างคำนี้ มออีดอ มีด คำว่ามีดประสมด้วยสระอี เอาให้เต็มคำนะคะ สีของเด็กๆอาจจะยังไม่เข้มเหมือนสีของคุณครู รับรองว่ามันจะไม่ทับตัวหนังสือแน่นอน เหลืออีกสามคำ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ อีกสามคำนี้ เตารีด ทาสี หมี ดูซิว่าคำไหนที่มีสระอีผสมอยู่ ลองเอาไปฝึก แล้วก็ระบายสีลงไปให้ครบห้าคำนะคะเด็กๆ ต่อไปใบงานต่อไปของใบงานของเรา ยังอยู่ที่สระอี สระอีมีหนึ่งขีด อย่าลืมว่ามีแค่ขีดเดียวสระอีเขียนไว้ข้างบน มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งของเรา เอ๊ะ ภาพอะไรนะ อ๋อ ผักชี ชออี ชี ผักชี เติมได้ใช่ไหมคะ ต่อไป ภาพอะไรเอ่ย สา สาลี่ ลออีลีไม้เอกลี มาดูภาพต่อไป เอาคำว่าอะไรดีนะ อ้อ หัว ปลี ปอ ลอ อี ปลี เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไป ภาพ กีวี วออีวี เด็กๆลองไปเติมแล้วฝึกอ่านดูนะคะ หวังว่าคงจะได้คะแนนเต็มหมดทุกใบงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ